วันนี้เรามาเที่ยวเมืองฮอยอันเนาะแล้วก็ได้มาเจอท่านผู้นำนะคะ เราจะถามว่าทำเบสยังไง ถึงจะได้เบนซ์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอาจิรีโสภาพายชัยภูมินะคะทำไมถึงได้บอกว่า Best Power ทำแล้วได้รถเบนซ์ใช่ไหมคะเมื่อในอดีตนะทำเป็นพนักงานประจำนะคะ มีความอยากรู้ว่าอยากร่ำรวยในธุรกิจเครือข่าย ก็เลยมองเห็นว่า Best Power เป็นอาชีพที่สามารถที่เราจะมีโอกาสได้ทำและมีโอกาสได้จริงๆ เพราะตัวฉันเองเมื่อก่อนเนี้ยเป็นพนักงานอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้ขับรถเบนซ์ไม่มีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เงินหลักแสนแต่ปัจจุบันนี้อยู่กับ Best Power มาประมาณ 8 ปีเข้าปีที่ 9 นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินหลายแสนบาทต่อเดือนแล้วได้ขับรถเบนซ์ไม่เคยคิดฝันว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ขับเบนซ์เพราะเป็นแค่พนักงานเงินเดือนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยังอยากชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาใน Best Power มาศึกษาใน Best Power นะคะ มีโอกาสได้เงินได้รถได้บ้านได้เที่ยวโดยเฉพาะรถเบนซ์และท่องเที่ยวได้แน่นอนค่ะ ถ้าเข้ามาอยู่ในระบบของ Best Power นะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
หัวใจหลักจริง ๆทำยังไงมันถึงจะได้เบนซ์เนี่ยทำยังไง
หัวใจหลักจริงๆทำยังไงได้เป็นอ๋อก็ต้องพาตัวเองเข้ามาศึกษาเรียนรู้อยู่ในระบบของ Best Power ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบื้องต้นเรียกว่า POM ของ Best Power แล้วจะมีระบบการเรียนรู้ที่ตอกย้ำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นก็คือระบบ training นะคะ เราเรียกว่าระบบ Best Life Project ก็คืออย่างท่านผู้นำที่อยู่ณที่ตรงนี้ก็คือพี่ชายเมื่อก่อนนี้นับถือกันว่าเป็นพี่ชายเป็น RGD ของ Best Power ในอนาคตแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าท่านใช้ระบบเก่งมากใครที่เข้ามาอยู่ใน Best Power ถ้าได้เรียนรู้กับท่านด้วยนะคะ กับเรื่องระบบของ Best Power ขอย้ำนะคะว่าถ้าเราอยู่ในระบบของ Best Power มีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะคะ
เอ้ยมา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 รีบมาเอาเบนซ์กันมา
เร็วมาเร็ว
เอาเบนซ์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  เงื้อง่า
นะคะ